สวัสดียามเช้าป้านีครับ เรามาออกกำลังกายกันนะครับ ถนนส่วนบุคคลในบ้านสวนนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ งามมากนะครับ ไว้กินลูกใบตัดขายได้ครับ มีต้นสักหน้าบ้านด้วยครับ เป็นมรดกของคุณพ่อปลูกไว้ให้ มีหมาน้อยหนึ่งตัว แต่หมาทันยังไม่ยอมตื่น ไหมครับ หมานำแล้ว บรรยากาศหน้าบ้าน ถนน มาออกกำลังกายกันเร็ว นี่เป็นสนามข้างบ้านไว้ให้น้องทันเตะฟุตบอล แล้วก็เต็มไปด้วยพืชผักสวนครัวในกระถางนะครับ สามารถเอาไปทำเป็นตัวอย่างได้นะครับ สนามข้างบ้าน อันนี้ดู นี่ เราจะมีถนนออกกำลังกาย หมาทันยังไม่ยอมตื่นเลย ไม่เป็นไร เขาไลฟ์สดไปก่อน เป็นไงสบายไหมอากาศยามเช้า ยาวมาก วิ่งวันละ 10 รอบ นี่เป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียง เต็มไปด้วยพืชผักผลไม้ นานาชนิด เอาวิ่งวิ่งวิ่งกันนะครับ ให้ชมสวนเช้าๆ เงาะเราก็ปลูก สับปะรดก็ปลูกนะครับ บรรยากาศสบายมากครับ มะเขือพวงนะครับ เริ่มมาวิ่งกันนะครับ เขาปลูกต้นปาล์มน้ำมันไว้ให้เรา แล้วก็แบ่งที่ให้เราด้วย สวนของเราสะอาดสะอ้าน แม่แบ่งที่ดินให้จำนวน 2 ไร่ไว้สำหรับปลูกบ้านและปลูกพืชผักสวนครัว บรรยากาศน่าวิ่งครับป้า เราจะจ้างคนงานเดือนละ 2 เดือนครั้งมาตัดหญ้า บรรยากาศข้างบ้าน ยามเช้าอากาศดีมากครับ วิ่ง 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 มาวิ่งกันเร็ว วิ่งออกกำลังกาย โอเคนะครับ